สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์สุดาดำนาดี โปรแกรมวิชาภาษาไทยห้อง A นะคะ รหัสนักศึกษา 52E101012 นะคะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการวางเงื่อนไขนะคะ ซึ่งทฤษฎีการวางเงื่อนไขเนี่ยก็จะมี 5 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 1. ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งการวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติ เป็นการเรียนรู้ของสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ที่วางเงื่อนไข 2. ทฤษฎีการวางเงื่อนไขของวัตสัน ซึ่งสามารถควบคุมให้เกิดขึ้นได้นะคะ โดยการควบคุมสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขที่สัมพันธ์กับสิ่งเร้าตามธรรมชาตินะคะ 3. ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบต่อเนื่องของกัตทรีนะคะ ซึ่งกฎแห่งความต่อเนื่องนะคะ การเรียนรู้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้แม้เพียงครั้งเดียว เป็นกฎของการกระทำครั้งสุดท้ายและหลักการจูงใจนะคะ 4. ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบ Operant ของสกินเนอร์นะคะ ซึ่งกิจกรรมใดที่ได้รับการเสริมแรงนะคะ จะมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีกนะคะ ซึ่งการเสริมแรงเนี่ยจะแปรเปลี่ยนการตอบสนองความคงทนนะคะ การลงโทษเนี่ยทำให้การเรียนรู้ได้เร็วขึ้น การให้แรงเสริมนะคะ ช่วยปลูกฝังนิสัยที่ต้องการได้ และการลงโทษเนี่ยจะมีผลเสียและหากต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ก็ดูความเหมาะสมด้วย 5. ทฤษฎีการเรียนรู้ของฮัน ซึ่งกฎแห่งสมรรถภาพในการตอบสนอง กฎแห่งการลำดับกลุ่มนิสัย และกฎแห่งการใกล้จะบรรลุเป้าหมายนะคะ ค่ะวันนี้ก็เรียนรู้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ